นะหลวงพ่อฮะเขากลัวกันนักกันหนาว่าเรื่องผีสางนางไม้เนี่ยวิญญาณเนี่ย มันมีจริง แล้วก็อาจจะมาเข้าอาจจะมาสิงสู่หลวงพ่อเคยเจอไหมฮะว่ามีคนเขาโดนผีเข้าแล้วเอามาให้หลวงพ่อเนี่ย
บ่อย
บ่อยเหรอฮะ
บ่อย
นะหลวงพ่อว่าผีเข้าจริงหรือไม่หรือว่ามันเป็นมันเป็นสภาพจิตของเขาฮะ
มีทั้งจริงทั้งไม่จริง
โอ้หลวงพ่อก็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 มองออกอย่างนั้นนะฮะ
ใช่
แล้วถ้าจริงหลวงพ่อจะช่วยยังไงฮะ
อ๋อมันผีกับคนก็เป็นสิ่งมีวิญญาณ
ครับ
ชอบดี
อืม
เกลียดไม่ดี
ครับ
เอาสมมตินะ
ครับ
สมมติคนนี้มาฮะ
ฮะฮะ
มาก็ มายากนะ
ครับ
มาแล้วแต่แล้วแต่อาการที่แสดง
ครับ
เราก็นึกในใจอ่ะเราไม่พูดออกปากหรอก
ครับ ฮะ
แล้วก็คุยกับเขาบ้างแต่ในใจเราบอกว่าเอาล่ะ
อืม
เรา บวชอุทิศพระพุทธศาสนา
ครับ
แล้วถ้าคนมาเนี่ย ถ้ามีวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าสิงเนี่ย
ครับ
อาตมาขอบิณฑบาต
อืม
อย่าทำร้ายทำลาย ชีวิตของกันและกัน
ครับ
ให้ลำบากหรือถึงกับตายเลย
ครับ อืม
นะ
ฮะ
ไม่ต้องใช้คาถา
ไม่ต้องใช้คาถา
ใช่
อันนี้หลวงพ่อพยายามจะสื่อสารนะ
ใช่
นะสื่อสารให้เขาได้รับรู้
ใช่
อ๋อ
เพราะมันเป็นบาป
มันเป็นบาป
ไอ้ที่เราเป็นผีอยู่ตรงนี้
อืม
อาตมาไม่รู้นะเป็นผีมากี่ปีอะ
ครับ
ถ้าคุณเป็นผีมันมีความทุกข์
อืม
ก็บอกเขาก็ได้ว่าต้องการอะไร
อ่าเขาจะได้ทำไปให้
เออเขาทำให้เราก็จะได้รับส่วนบุญสุกุศล
อืม ครับ
แล้วจะพ้นจากภพนี้ภูมินี้ก็บอกเขาแค่นั้นนะ
ครับ อืมอันนี้หลวงพ่อดูว่าผีเข้าจริงๆแต่ถ้าเป็นพวกสภาพจิตแล้วหลวงพ่อจะช่วยเขายังไงอะฮะ
แล้ว พี่เขาพี่ ถ้าพระที่เราก็คุยดิ
คุย
คุย
หลวงพ่อใช้วิธีการคุย
คุยว่าเออคนเรามันมีสิ่งอยู่
อ่าฮะ
ประหลาดอยู่ก็คือหนึ่ง
ครับ
สิ่งที่ภาษาพระเรียกว่า อะไรดี สิ่งที่ทำให้เรา เป็นทุกข์มันมีหลายอย่างใช่ไหม
ครับ
มันจะมีว่า บางอย่าง มัน มากางกั้น
ครับ
มารัดรึงใช่ไหม
อืม
อันดับแรกมันบอกว่าถ้าสมมุติ คนนี้มาใช่ไหม
ครับ
เขาเราคุยแล้วดูมันว่าเขาจะมีวิตกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืมวิตกกังวล
ใช่
อืม
ส่วนมากจะวิตก
อืม
เราก็บอกว่าไม่จำเป็นแล้วเรื่องอดีต
อืม
มันผ่านไปแล้ว
มันผ่านไปแล้วอืม
จะกลับไปแก้ไขไม่ได้หรอก
ครับ
เวลานี้เวลาดีที่สุดคือเวลาเดี๋ยวนี้
ครับ
พรุ่งนี้ก็ไม่ใช่
ครับ
เมื่อวานก็ไม่ใช่
ครับ
ดีเฉพาะเดี๋ยวนี้เวลาคือเวลาปัจจุบันเท่านั้นค
อืม ครับ
ุยนะคุยกับเขา
อือฮึ คุยกับเขา
อืม
อืม
แล้วที่เธอมีทุกข์เนี่ย
อืม
คือบางครั้งคนเรามันหาทางออกไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าสมมุตินะ
อือฮึ
นางกอ
ครับ
ทำผิดพลาดในชีวิตใช่ไหม
ครับ
เขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจก็มี
อืมครับ
นะ ก็แสดงออกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
อืม
พอมาเราก็รู้อ่ะเพราะเราอาศัยจิตวิทยาใช่ไหม
อืม ครับ
อืม
อืม
เราก็คุยนะ
ครับ
เราไม่ต้องไปคำนึงมันหรอกไอ้สิ่งที่มันผ่านมา
อือฮึ
แก้ไขไม่ได้มันผ่านไปแล้ว
ครับ
อนาคตก็ยังมาไม่ถึงเอาปัจจุบันดีที่สุดนะ
อืม ครับ
คนที่ดีที่สุดคือคนที่อยู่ต่อหน้า
ครับ
ไอ้คนที่ผ่านมาญาติพ่อแม่อยู่ไกลๆน่ะก็ด
ครับ
ี
ครับ
แต่ดีที่สุดคือคนที่อยู่ต่อหน้า
ครับ
นะสิ่งใดที่ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจเราปล่อยไปทิ้งไป
ครับ
ชีวิตเราไม่มีอะไรหรอกเอาแค่กินอยู่
อืม ครับ
ให้เราเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่ทำให้คนมันเสียความรู้สึกก็คือเกียรติ
อืม
ไอ้ตัวเกียรติที่สำคัญ
ตัวเกลียด
อ่า
อือฮึ
อ่าเออเป็นลูกผู้ชายก็ไม่สมศักดิ์ศรีเลย
อืม
เป็นลูกผู้หญิงก็ไม่สมเลย
อืมตรงนี้สำคัญ
อ่า นี่ก็คือเกียรติ
เกลียด
นะ
อืม
ก็บอกพระพุทธเจ้าว่ามันไม่มีอะไรหรอกก็แค่ธาตุขันธ์ห้า
ครับ
นะมาจุ่มกัน
อืม
เราก็สมมติกันคุยสื่อสารกันแค่นั้นเอง
ครับ
อีกไม่ช้าไม่นาน
อืม
เราก็ต้องสิ่งที่จากกันก็ต้องมีวันพบพบเพื่อจากจากเพื่อพบ
อืม
สุดท้ายเราก็สิ้นลมหายใจ
อืม
เราไม่ได้พกพาไปหรอก
ครับ
มีแต่ความดีกับความไม่ดีเท่านั้นแหละแค่นั้นบอกเขา
ครับ อ๋อ ครับ
มันก็ผ่อนคลายนะ
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย ตรงนี้เนี่ยหลวงพ่อใช้จิตวิทยาด้วย
ใช่
นะครับ หลวงพ่อได้ ได้ศึกษาหรือร่ำเรียนด้านจิตวิทยามา
ก็พอก็ผ่านอ่านตำราดูบ้าง
อ๋อ
อ่านอ่านดูบ้างเมื่อก่อนเราเคยคุยกันไอ้คุณไอ้หมอประเวศภาษี
อะฮะ ครับ
หมอธุรกิจ
อ๋อ
เคยคุยกัน
ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นการใช้จิตวิทยาด้วย
ใช่
นะครับ หลวงพ่อในปัจจุบันเนี่ยด้วยปัญหาเศรษฐกิจอะไรมากมาย แล้วก็ทำให้ลูกกับแม่ ลูกกับพ่อมีปัญหาในครอบครัว ความกตัญญูรู้คุณตอนนี้มันลดน้อยถอยลง หลวงพ่อจะบอกสังคมตรงนี้ยังไงครับพ่อ
มัน ต้องยอมรับความเป็นจริง
ครับ
คนจะต้องยอมรับตัวเองก่อน
ครับ
ไม่ใช่ว่าโลกก็โทษลูกก็โทษพ่อแม่
ครับ
พ่อแม่ก็โทษลูกไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
ทุกคนต้องรู้ว่าภาวะ
อืม
วันนี้
ครับ
เป็นเพราะอะไร
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ที่ทะเลาะกันเพราะอะไร
อือฮึ
เศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
เพราะเราขี้เกียจ
อืม
หรือเกิดจากภาวะแวดล้อม
ครับ
ถ้าภาวะแวดล้อมเราก็ต้องยอมรับ
ครับ
เราฝืนธรรมชาติไม่ได้
อืม
ถ้าไอเราเศรษฐกิจไม่ดีเพราะเราไปหลงไหลในสิ่งที่
ครับ
ไม่ถูกต้องกับทางศีลธรรมไง
ครับ
ไปชอบเล่นการพนันบ้างชอบเที่ยวกลางคืนดื่มน้ำเมาอย่างเงี้ย
ครับ
เราต้องให้มันเห็นโทษก่อน
อืม
ถ้าเราต้องการอย่างนั้นก็เชิญ
อืม
ชีวิตของใครของมัน
ให้เห็นโทษก่อน
อย่าให้คนอื่นมาบันดาล
อืม ครับ
เพราะชีวิตมนุษย์เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
ครับ
นะพ่อแม่ก็เป็นเพียงสมมุติตามโลกโลกว่านี่คือคนนี่คือพ่อนี่คือแม่นี่คือลูก
อือฮึ ครับ
จริงๆแล้วชีวิตของแต่ละคนถ้าชอบดีก็ทำดีเอาพ่อแม่ก็ชี้
อ๋อ ครับ
แนวทางเท่านั้นแหละ
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็ชี้แนวทางเท่านั้นแหละ
ไปบงการอะไรเขาไม่ได้
ไม่ได้
อืม
มันอยู่ที่ใจเธอต้องทำใจของเธอซะก่อนว่าเธอยอมรับรู้โลกนี้ขนาดไหน
ครับ
พอที่จะเข้าใจว่าการดำเนินชีวิตดำรงชีวิตจะเอาอย่างไงเป้าหมายชีวิต
ครับ
ไม่ต้องไปโทษว่าพ่อไม่ดีแม่ไม่ดีไอ้พ่อแม่ก็ไม่ต้องไปโทษลูกไม่ดีหรอก
อืม
ถ้าทุกคนมองกันเป็นคนดี
ครับ
ดีบวกดีมันก็
มันก็ได้ดี
อยู่ด้วยกันสบาย
อ๋อ
นะ
ครับ ๆ นั่นก็ต้องคิดอย่างงั้น
นั่นแหละ
นั่นต้องคิดอย่างงั้น
เพราะชีวิตเราเป็นคนที่ยังมีกิเลสอยู่
ครับ
เวลาหายใจก็ต้องมีเข้ามีออก
อืม
ถ้าเข้าไม่ออกก็ตาย
อืม
ถ้าออกไม่เข้าก็ตายคนเราถ้าผิดตลอดมันก็ไม่ไหว
ครับ
ดีตลอดก็ไม่มีมีบ้างผิดบ้างถูกบ้างก็ให้อภัยกันไป
อืม อืม
แนะนำกันไปจะต้องยอมรับคนคนนั้นว่าไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมีเหตุผลไหม
อืม
ถ้ามีเหตุมีผลเป็นความจริงก็ต้องยอมรับแล้วก็แก้ไขตัวเอง
ครับ ชีวิตคนมีใครเป็นเจ้าของไหมครับ อย่างพ่อแม่เขาบอกเขาเป็นเจ้าของลูก
ไม่ใช่
ผัวเป็นเจ้าของเมีย เมียเป็นเจ้าของผัว
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างงั้นน่ะครับหลวงพ่อ
อันนี้มันเป็นเรื่องสมมติกฎเกณฑ์ของสังคม
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเราจะพูดกันแบบธรรมชาติ
ครับ
ไม่มี
ไม่มีใครเป็นเจ้าของซึ่งกันและกัน
ไม่มี
เป็นตัวตน
เพราะ ระหว่างชายหญิงใช่ไหม
ครับ
เขาไม่นึกอยากจะได้ลูกนะ
ครับ
เขานึกไปตามกามของเขา
อืม
แต่สังคมต้องบังคับ
อืม
ตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมา
ครับ
นั่นคือสามีนี่คือภรรยา
อืม
ต้องรับผิดชอบซึ่งกันและกัน
ครับ
กฎเกณฑ์นี้มันเกิดขึ้น ฝืนธรรมชาติ
อืม
เพราะอะไรพ
อืม
ระพุทธเจ้าบอกว่ามัน มันไม่มี
ครับ
ไอ้นี้มันก็ไม่ใช่ของเราแค่
อืม
ธาตุขันธ์มาประชุมกันเท่านั้น
อืม ฮะ
เขาบอกว่าสังคมใช่ไหม
ครับ
สามีภรรยาต้องเคารพของกันและกัน
ครับ
ไม่งั้นก็เดือดร้อน
อืม
เพราะ ระดับสังคมกับระดับ ความจริงมันคนละระดับกัน
ครับ
ไม่มีใครเป็นกรรมสิทธิ์ของใครหรอก
ครับ อืม
คนคนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่บันดาล
ครับ
ชีวิตของเขาเอง
ครับ
แต่อย่าลืมว่าอย่าเดือดร้อนตัวเองและก็คนอื่น
ครับ อืม
นี่ถ้ามันไม่เดือดร้อนก็มันเดือดร้อนตัวเอง
ครับ
ก็สบาย
อืม ก็สบายครับ
ไม่มีปัญหาศีลห้าไม่ต้องกฎหมายไม่ต้อง
ศีลห้าไม่ต้องกฎหมายไม่ต้อง อยู่ด้วยกันสบาย
สบาย
แต่ปัจจุ
ถ้าทำหน้าที่ของตนตน
อ๋อ
กินก็แค่ประทังชีวิต
อืม ครับ
อยู่ก็เพื่อกันแดดกันหนาว
ครับ อืม
ยารักษาโรคก็พอบรรเทา
อืม
ไม่ต้องไปกอบโกย
ครับ
ว่านี่คือกูนี่คือเขานี่คือเรา
ครับ อืม อ๋อฮะ ณ ปัจจุบันหลวงพ่อฮะ หลวงพ่อได้พัฒนาวัด แล้วก็สร้างเสนาสนะต่างๆ ล่าสุดหลวงพ่อสร้างมหาเจดีย์ใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่
นะ มหาเจดีย์หลวงพ่อมี มีดำริ มีความคิดอย่างไรที่จะสร้างอะครับหลวงพ่อ
เอาตรงๆนะ
ครับ
อาตมาไม่เคยคิด ว่าบวชนี้จะมีความรู้อะไร
ครับ
ก็ตั้งใจว่าชีวิตนี้สุดท้ายก็คือไม่อยากไม่ต้องเกิดอีก
ครับ
พอแล้ว
อ๋อ หลวงพ่อตั้งไว้อย่างนั้น
ตั้งไว้อย่างนั้น
นะ มีหลายคนคิดแบบหลวงพ่อไหมฮะว่า
ไม่รู้ไม่รู้
ว่า ชีวิตนี้ไม่เกิดอีกแล้ว
ไม่อยากเกิดอีกแล้ว
ไม่อยากเกิดอีกแล้ว หลวงพ่อก็คิดอย่างนั้นว่า
อ่า คิดอย่างนั้น
ถ้าชีวิตนี้จบก็ไม่อยากเกิดอีกแล้ว
ใช่
แล้วการไม่อยากเกิดอีกแล้วเนี่ย จะทำยังไงหลวงพ่อ
อ้าวอันดับแรกก็คือ เนกขัมมะไง
ครับ
สละทางโลก
อืม
เรื่องสามีภรรยาไม่ต้องการแล้ว
ครับ
อ่า
อืม
ที่เราทำวัดใช่ไหมตอนท้ายๆว่าเรามีศรัทธาออกบวชเจริญไม่เกี่ยวข้องด้วยเรียนแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
มันเป็นอย่างนี้แหละ
อือฮึ ฮะ
ทีนี้อาตมาไม่เคยตั้งเป้าอะไรนะเรื่องจะไปก่อสร้างไม่มีในในในชีวิต
ครับ
ไม่เคยคิดแต่ถ้าถึงเวลา
อือฮึ
มีคนชวนก็ ช่วยคิดช่วยทำ
ครับ
ก็อยู่มาอยู่มาก็มีคนเอาวัตถุสิ่งหนึ่งมา
ครับ
ถวาย
ฮะ
เขาก็บอกว่า เป็นสารีริกธาตุนะเอาไว้บูชานะ
ครับ ครับ
ใครก็ไม่รู้นะเป็น
ครับ
เป็นบุคคลแหละ
ครับ
ก็บูชาไปอยู่มา
อ่า
ก็ไม่สนใจ
ครับ
ก็ไหว้พระสวดมนต์ธรรมดา
ครับ
อยู่มาหนึ่งคนมาชวน มีมีผู้มาชวนอีกนะ
ครับ
หลวงพ่อ หลวงปู่ สร้างกี่ดีเถอะเหรออ้าวสร้างอะไรไม่ตังไม่มีสักบาท
อ่า ครับ
ไม่รู้อะทำแล้วก็มีเอง
อืม
เอาเอาทำก็ทำแค่นั้น
ครับ อ๋อ
ไม่ได้คิดใครควรอะไรมาก
ครับ
แค่นั้น
อืม
ก็ลองลองชวนชาวบ้านดูเอาเอาก็เอาก็เอา
อืม
ก็นั่นเอง
อืมสรุปแล้วตกลงกันว่าเอา
ใช่
นะฮะแล้วก็เริ่มสร้างเริ่มเริ่มปีไหนคุณพ่อ
เริ่ม ปีอันนี้มันหกห้าใช่ไหม
ครับ
หกสี่หกสาม หกสามนี้เริ่มถมดินปีใหม่
ครับครับ
ก็มาหกสี่เพราะถือว่าดินมันแน่นแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
จะทำฐานอ่ะ
ฮะ
ปีหกสี่ก็คิดว่าจะวางศิลาฤกษ์
ครับ
ก็ไปขออนุญาตทางอำเภอเขาก็ไม่กล้าอนุญาตเพราะโควิด
ครับ อ่าฮะฮะ
เดือนกุมภา
ครับ
พฤษภาจะเอาอีก
ครับ
ทางอำเภอก็ไม่กล้าอนุญาต
ครับ
ก็เลื่อนมาเลื่อนมา
อ่าฮะ
มาถึงปีนี้
ครับ
ก็ดูข่าวเห็นโยมบอกว่าเขาจะเปิดแล้วมีนาเนี่ยท
ครับ
ี่ว่าเป็นโรคธรรมดาแล้ว
ครับครับ
งั้นเขาคงไม่เคร่งครัดอะไรมากมากมั้งเอาเถอะเรา
ฮะฮะ ครับ
จะมีคนมากคนน้อยก็แล้วแต่
อ่าฮะ
เราก็ทำไป
ทำไป
ก็เริ่ม
ครับ
วันนี้แหละจะพูดสวดพุทธาภิเษก
อืม
วัตถุมงคล
ครับ
เพื่อได้แก่ญาติโยม
ครับ
ผู้มีศรัทธาเป็นสินน้ำใจ
ครับ ครับ อืม
เพื่อ ช่วยความจำอ่ะ
ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้เราได้มา วันที่เราไปช่วย สละเงิน
อืม
ทำบุญเป็น เจ้าภาพสร้างเจดีย์
ครับ อ๋อก็เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
อ่า
ฮะฮะเจดีย์
อย่างนั้น
เอ่อหลวงพ่อคิดว่าจะต้องใช้งบประมาณสักเท่าไหร่ในการจัดสร้างครับ
อันนี้ถามช่างนะ
ครับ
หลวงพ่อคิดไปเปลี่ยนนะ
อ่าฮะ
ช่างเขาบอกว่าอยู่ประมาณสักสี่สิบห้าล้าน
สี่สิบห้าล้าน
เจริญพร
หลวงพ่อมีเงินแล้วเหรอครับ
ไม่เคยมีเพราะบวชมาตั้งใจไม่เคยมีเงิน
<laughs> ไม่เคยมีเงิน
ไม่เคยมี
แล้วสี่สิบห้าล้านที่ช่างพูดเนี่ยหลวงพ่อคิดว่าจะทำได้ไหมฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่นะ
ไม่เคยตั้งความหวังและไม่เคยปฏิเสธ
อ๋อ
จะเสร็จเมื่อไหร่ไม่กำหนด
ไม่กำหนด
แล้วแต่บุญบารมีของฆราวาสญาติโยมเพราะพระไม่ไม่ได้ทำมาค้าขาย
อืม อืม ครับแต่ขึ้นขึ้นเป็น ฐานรากแล้วเมื่อขึ้นฐานราก
ก็
ยังไงก็ต้องเสร็จใช่ไหมหลวงพ่อ
ไม่รู้นะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
<laughs> นะหลวงพ่อคิดว่านะสักกี่ปีเองฮะพ่อ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ตอบตอบไม่ได้
ไม่ ตอบไม่ได้เพราะว่ามันต้องต้องใช้เวลานะพ่อนะ
ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เมื่อลืนบุญบารมีของเราจะไปแค่ไหนเราไม่รู้
นะ อืม ครับ อ๋อ
ฆราวาสญาติโยม
ครับ
จะมีเศรษฐกิจ มากน้อยยังไง
ครับ
บอกไม่ได้เพราะเราไม่มีกองทุน
อืม ครับ
อาศัยแรงชาวบ้านมีศรัทธาคนละนิดคนละหน่อยมาร่วมกัน
อือฮึ
ได้แค่นั้นก็แค่นั้นถ้ามันจะติดในชีวิตเราก็ดี
ครับ อ๋อ
นะ
ฮะ ก็ตั้งความหวังไว้อย่างนั้นแต่ว่าไม่ได้มีจุดมุ่งหมายว่าจะ
ก็แค่นั้นแหละ
จะแล้วเสร็จในภายในกี่ปี
ไม่ไม่ไม่
ก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆได้
อาจจะเสร็จเร็วก็ได้ อาจจะช้าก็ได้
แล้วแต่
แล้วแต่ นะฮะ หลวงพ่อฮะ ศิษย์ที่มาหาหลวงพ่อเนี่ย มีชาวต่างประเทศมามั้งไหมฮะ
เมื่อก่อนมีนะ
เหรอฮะ
มาจากสิงคโปร์บ้างไต้หวันบ้าง
อ๋อ เมื่อก่อนมี
เมื่อเมื่อเมื่อสามสี่ปีขึ้นหลังอ่ะ
อ่าฮะ ก่อนที่
ก่อนก่อนโควิด
ก่อนโควิดนะ ก็จะมีชาวต่างประเทศมาด้วยนะฮะ
ใช่ พูดพูดก็ไม่รู้เรื่อง คนละภาษา
<laughs> พูดกันไม่รู้เรื่องนะพ่อนะ แต่ก็มันมี
ต้องอาศัยล่ามไง
นะสื่อกายสื่อภาษานะแล้วก็ล่ามล่ามด้วย
อ่า อะไรอะไรอ่า มีล่ามด้วย
ก็สามารถจะคุยกันได้ เขาเขาชอบอะไรหลวงพ่อฮะมา
อาจจะชอบตะกรุดกับน้ำมันกับสี
ตะกรุดกับน้ำมัน
กับสีผึ้ง
อ่าหลวงพ่อทำเองไหมฮะสีผึ้ง
ทำเอง
ทำเองนะฮะ
ทำเอง
สีผึ้งเนี่ยนะฮะทำไมหลวงพ่อทำหลวงพ่อทำสีผึ้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
มาทำช่วงนี้แหละช่วงสี่ห้าปีผ่านมานี้แหละ
สี่ห้าปีผ่านมา
แล้ว
หลวงพ่อผสมเองไหมฮะ หรือว่าจ้างเขาทำ
ผสม ผสมเอง
ผสมเองเหรอหลวงพ่ออ่ะหลวงพ่อไปเรียนมาจากไหนอะฮะ
อ้าวก็ต้องมีครูบาอาจารย์สิ
ครูบาอาจารย์ <laughs> นะฮะมันมันต้องใช้เอ่อมวลสารใช้อะไรเยอะไหมพ่อ
โอ้โหเราไม่นึกถึงว่าจะให้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อะไรหรอกอ่ะ
ฮะฮะ ฮะ
อาโยมคนนี้มาหลวงพ่อ
ครับ
อยากได้นั้นบ้างอย่างอ้าวทำให้
ทำให้
เราก็ไปซื้อ
อืม
ผึ้งที่ตลาดไง
อ่าฮะฮะ
น้ำมันที่ตลาดมา
ครับ
มาทีผสมกันแล้วกัน
อืม
ภาวนาแล้วก็ว่าไปสิ
ครับอืม
เอาไปจง
ครับอ๋อฮะแล้วเขาก็ไปใช้กันแล้วเขาก็มีประสบการณ์กัน
แค่นั้น ก็คงจะเป็นงั้นมั้งเพราะว่ามัน
อ่าฮะ
บางปีนะ
ครับ
บาทเราเนี่ย
นะฮะ
บางปีหมดเป็นบาทสองบาท
อ๋อ
บาทบินบาทแล้วนะ
เขาเรียกว่าหุงหุงสีผึ้ง
โอ้
นะฮะ
ภาษาเขาอะ
อ่าภาษาเขาหุงสีผึ้งหุงสีผึ้ง
แต่ หลวงปู่มันได้ใช้ไฟนะ
อ่าฮะใช้อะไรอะฮะ
แสงเดือน
ใช้แสงเดือน
อ่า
โอ้ใช้แสงเดือนซึ่งก็เหมือนกับไฟ
ใช่ ใช่
แต่เป็นไฟพลังงานจากแสง
ไม่ไม่รู้
โอ้นะ
ครูบาอาจารย์บอกว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองต้องไป กลางแจ้งใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็เอาผึ้งมันไปวาง
ครับ
แล้วก็นั่งภาวนาไป
อืม อ่า
พอพระจันทร์เดินมาตรงศีรษะ
ครับ
แล้วก็พอแล้ว
พอแล้ว
อธิษฐานแล้ว
โอ
ดีไม่ดี้ไม่รู้อะ
อ่าฮะ
เอาไปเถอะเธอ
แต่ว่าสีผึ้งเนี่ยมันเป็นทั้งเป็นทั้งเรื่องของเมตตามหานิยมแล้วก็เรื่องการรักษาด้วย
ไม่รู้แหละ
นะฮะพวกแมลงสัตว์กัดต่อยปากแตกบางคนสมัยเมื่อก่อนปากแตกนะครับเขาก็ทาได้นะนะของหลวงพ่อมีสูตรไหมว่าต้องทาซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่มีข้อจำกัด
ไม่
จะทายังไงก็แล้วแต่
แล้วแต่
โอ้ฮะฮะนะนี่ฮะนะหลวงพ่อครับนะท้ายนี้นะครับนะขอพรหลวงพ่อให้กับแฟนรายการหน่อยครับหลวงพ่อครับ
อ่า ก็ญาติโยม ที่มีความเชื่อ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยไม่ทำไม่ได้เลยนะ อาตมาภาพในฐานะที่ว่าเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง ก็ขอให้ญาขออย่าให้ญาติโยมผู้ที่ ศรัทธาในพุทธศาสนาให้มีสติประกอบด้วยปัญญาด้วย เมื่อได้ยินเมื่อได้เห็นก็อย่าพึงตัดสินว่าผิดหรือถูก ต้องพิสูจน์ ให้เห็นจริงเท่าที่ความสามารถของเราจะพิสูจน์ได้ แล้วค่อยตัดสินใจว่าผิดหรือถูก เพราะบางอย่างไอ้เห็นที่มันไม่ใช่ ไอ้สิ่งที่มันใช่เราก็ไม่อาจจะไม่เห็นก็ได้นะ สิ่งที่เราได้ยินอาจจะไม่จริง สิ่งที่มันจริงเราอาจจะไม่ได้ยินก็ได้ฉะนั้น ถ้าหากว่าเราจะรักษาชีวิตดำรงชีวิตดำเนินชีวิต ให้เป็นไปตาม กฎเกณฑ์ของสังคมไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนอื่น ก็ขอให้ญาติโยมพินิจพิจารณาใคร่ครวญก่อนที่จะ พูดก่อนที่จะทำ ถ้าใคร่ครวญให้เรียบร้อยเห็นเหตุเห็นผลแล้วก็ความจริงสามอย่างเนี้ย อาตมาเชื่อว่าชีวิตจะ ไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ยากอาตมาภาพขอตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณพระรัตนตรัย คืออำนาจคุณพระพุทธอำนาจคุณพระธรรมและอำนาจคุณพระสงฆ์และอำนาจบุญกุศลที่ ท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน สนับสนุนพระพุทธศาสนาส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ และจะให้เจริญอยู่คู่กับ สังคมมนุษย์ต่อไปก็ต้องอาศัยสติและปัญญา ช่วยกันทนุบำรุงก็ขอให้ญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหา ได้พบแต่สิ่งที่ดีที่งาม ร่างกายแข็งแรง จิตใจมั่นคง ความดีรักษาไว้ในวันนี้เพราะพรุ่งนี้มันไม่มีมีเฉพาะเมื่อวานกับวันนี้เท่านั้น ขอให้ทุกคนสมความมาตรปรารถนาทุกคนทุกท่านเออ
สาธุ ครับท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ผมได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ณรงค์สาโมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดมงคลนิมิตรอยู่ที่พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ